7 วันอ่ะต้องอวดให้เต็มที่คนดู
โอ้ มาแล้วจ้าเรือเหาะชัด
ID ไดโนเสาร์พี่อะไร
ทั้งเกม
เฮียบอกเฮียจะแบกให้เฮียโดด
ปัดไปหน้าโปรไฟล์ TikTok พี่พายครับ ID อยู่หน้าโปรไฟล์เลย PAPI 1996ครับ
เฮียบอกเฮียจะแบก
อ่า
เรือเหาะใครย้ายใหญ่
พี่พายกรีดอีกเลยเหรอ พี่พายกรีดไม่เท่าเฮียนะสิ
เฮ้ เขาจะโชว์เรือท้องละ
ผมขอเล่นด้วยรอฟังเลขห้องนะคะ
เฮ้ยเหนื่อย
เฮีย
โอ้
เฮียตาแรกของวัน
โอ้
เฮียไม่เปลี่ยนเรืออีกแล้ว
เฮียตาแรกของวัน
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูเห็นตีน ไม่อยู่แล้ว
สวัสดีครับเจ๊
สาม
นี่ครับ
อ๋อ
สามตี้อ่ะ
โอ้โห
ไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่แล้วผมขอ
โอ้โห
คนพาโดด
หอยมีตัวไปหาหอย
คนพาโดดออกก่อน
อื้อหือ
<laughs>
คนพาโดดดีนะวะ
คนพาโดดหนี
คนพาโดดออกโคตรไวเลยบอกไว้ก่อนเลย
สวัสดีครับ ครับบ๊ายบายครับน้องบูม
แล้วคือผมตายคนแรกว่างั้น
คนพาโดดไม่ได้หนีนะคนพาโดดมาตั้งหลัก
ไอโฟน
โอ้โห
14 Pro Max ครับซื้อมา30,000
เดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบ
กว่าบาท
ผมท้อเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปชุบให้เดี๋ยวไปชุบให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอเค สวยครับพี่พระพลอย เรียบร้อย
ดูดิ
มีใครตายอีกไหมกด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 
ครับผม
อู้สามกระบอกอะ
พี่ไม้อยู่
พี่พายไม่ใส่แว่นหนูไม่คุ้นเลยเออพี่พายใส่คอนแทคเลนส์ มันก็เลยแบบหน้ามันเลยโล้นๆไม่ใส่คอนแทคเลนส์เอ้ยไม่ใส่แว่น
ใครพาโดดวะทำไมเขา
ใครพาโดดอ่ะ
เออ
จำได้ว่าเขาโดดพีกอะแต่เขาอยู่ไอ้โพชิโนะกับพี่พายคิดว่าไงอะ
เออ ใช่ใช่
เขาทิ้งลูกเรือไงเขาทิ้งลูกเรือ
เขาเอาเขาขึ้นหนูคือตอนแรกหนูก็ขึ้นเรือนะแต่สักพักกันหนูตกเรือพี่คิดว่าไงวะ
เหลือ
อืม
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะ
โห
ผมตาย
เคยเห็นตี้เมื่อกี้ก็ไปแล้วดีแล้ว
ที่จริงกับตันต้องไม่ทิ้งเรือตัวเองนะ
โอ้โห
โอ้โหกัปตันไปตั้งแต่ก่อนเพื่อน
พอเห็นตี้เมื่อกี้บนหัวปุ๊บไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อืมตีคน คนหมดเลย
ท้อแท้กับพี่เฮียจริง
ผมไม่ได้ดีนะ
เฮียเขาโยนเกม
ผมมาตั้งหลักชุบเลยเนี่ย
อุ้ยสามโต
มันต้องมีคนชุบไง
<laughs> สามโต
ๆเดี๋ยวน้องสุดหล่อไปช่วย
โอ้ยน้องสุดโลไปช่วย
ส กาไม่แรงหรอกคนดูมันเบามากเลยนะคนดูพี่พายไม่ชอบอ่ะ เสียงดังอีกต่างหาก
เฮียเฮียเฮียทำอะไรเฮีย
ใครวะ ยิงบอสไง
สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
ไอเราคนนี้ก็จะมาช่วยกันยิง
โอเค
ครับผมครับผมบ๊ายบายครับใครไปดูช่องอื่นบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจ
น้อยพี่ไม่ได้ โอ้โหทิ้งลูกเรือ
อุ้ยปืนหลุด
อ๋อ
ปืนหลุดปืนหลุดปืนหลุด
หนูก็เล่นเหมือนเฮียเลย
ไม่ไม่ไม่
ยังไม่มาช่วยกันยิงก่อน
อ๋อ
หนูบอก
อะไร
เสร็จแล้ว
อยู่ว่าหนูเป็นกำลังใจให้
เออเสร็จแล้วมาเอาของมามา
โอเคโอเครอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาของ
โอเคพี่โอเคโอเค
เออ
หารถแป๊บนึง
โอ้โห
มาเอาของมา
โอเคเดี๋ยวหารถแป๊บนึง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ใช้แผลให้เป็นประโยชน์
มาเลยข องเพียบเลยมาเอาของมา
โอเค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 รอแป๊บนึงนะ
เฮ้ยใครเนี่ย
เออสู้ๆแล้วพี่พาย
โอ้ย
เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
พี่รอชุบอยู่พี่รอชุบอยู่
พี่ไว้พี่พายตึงอยู่แล้ว
คือว่าเขามีปืนชาติ ซองซาร์ซองซาร์อ่ะ
อ๋อ
สงสาร สงสาร
หนูก็มีหนูมีสายชาร์จอะ
อ่า
พี่ก็มีพี่มี
คนละชาติเดียว
power bank
เออ
โอเค
โอเคเราอยู่ด้วยกันได้โอเคโอเค
ไปอยู่ด้วยกันเลยไปเถอะ
หนูบอกแล้วอย่างเฮียต้องเจอหนู
ผมไม่มีอะไรเลย
โอ้ยเขาหายว่ะ
นี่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 หนูก็มีเนี่ยซองซาดเนี่ย
สงสาร
เรื่องผีพี่พายเล่าไม่ได้เลยครับมันชอบตรวจสอบคลิปครับเดี๋ยวเราให้พี่พายแบบหายช่องติดแดงก่อน
ของอยู่นี่
มันชอบขึ้นตรวจสอบอ่ะคลิปกำลังตรวจสอบมันไม่ปล่อยคลิป
พี่เฮีย พี่เฮีย
พอตรวจสอบเสร็จแล้วมันก็ไม่ขึ้นปิด
ใช่
พี่เฮียโนพี่เฮียโน
เออ
พี่บอกให้มาเก็บกระเป๋ามันหายไปไหนหมดอ่ะ
ครับบ๊ายบายครับผมฝันดีนะครับใครไปนอนแล้ว
เอาของมันก็มีตกตั้งเยอะแยะพี่ไม่ได้เก็บอะไรมาเลยพี่เก็บแต่ไอ้รอยดัดมา
ใช่เหรอ
มันมีอะไรบ้างอะเฮีย
ใช่ ปืนสามก็มีอยู่นะพี่เห็นอะ
มีประ มี
เอ้า
เอ้ยเฮียของหนู
ประตู
อะไรอ่ะ
เด็ดขึ้นมาได้ยังไงวะ
เอ้า
เราจะเก็บอะไร
ดู ดู มันคือของหนูไอยาสูบอะ
อย่าสูบโอเคพี่สูบออกก่อน
ใช่
โอเคพี่สูบออกแล้ว
สร้างแล้วครับช่องสำรอง
พี่พาย
อยู่ช่องสำรองมีครับซิริหายไปไหน
พี่พายไปพี่พายช่วยด้วย
เออเสียงพี่มันไม่เหมือนกันเสียงคนละแพลตฟอร์มอะ อยู่ที่ไมค์
พี่พายเฮียเขามาแย่งยาสูบดูแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะสูบออกก่อนแต่เขาไม่คืนหนูอ่ะ
อ่ะ อ่า อันนี้ไม่รู้ละ
เนี่ยพี่ ไม่ได้อยู่กับพี่นะมันหายไปแล้ว
เอออยู่กับพี่พายสบายใจดีกว่า
มันจะ
โอ้ยโหยเยอะจัง
มันจะไม่หายได้ไงก็ตัวเองสูบออกอ๋อเฮียเฮียเฮีย
อ้าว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 
เยอะเยอะเยอะ
เฮีย
อ้าวอ้าวอ้าวไปไปดิอยู่เข้าไปอ่ะ
เอาแล้วไง
ไปไปดีกว่าเลย
คุณเลี้ยวกลับแทบไม่ทัน
โอ้โหทำไมพี่พายโดนบ่อยจังวะ
เฮียเฮียเดี๋ยวหนูไปทุบพี่พายแป๊บนึง
บอกแล้วอย่าซื้อใบขับขี่หอย พี่พายสวัสดีครับแรงลายแล้วแดงสี่ดาว
เฮียยิงมันเฮียเฮีย
หาจังเลยอ่ะเขาขึ้นสี่ดาวห้าดาวมาแล้วอะ
อ่า พี่พายก็มีเวลาเล่นแค่กลางคืนนี่เอง 2 ชั่วโม
อ๋อ เราชกเพื่อน
เฮียเอามันเฮียเฮียหนูมาแล้วเฮีย
มาตายแล้วมาตายแล้วมันกำลังไปชุบเพื่อนให้มาเอาพี่ต่อตรงนั้นอ่ะ
ครับพี่พายครับ ได้พายกำลังลงพายกำลังลง
มันกำลังจะไปชุบเพื่อนมาให้มาเอาพี่ต่อดูที่เพื่อนมันเกิดไหม
ครับผม ไม่เกิดเขาแวะมาตู้ม่วงอ๋อตู้ม่วงก็ต้องเกิดสิวะอีหยังวะกูนี่
เย23แล้วเนี่ย ดูบนฟ้าให้หน่อย
พี่มีตีน
พี่พายโคบไม่ได้ไม่เห็น
อ่ะไม่ตาย ใบสันโคตรบูดเลย
โคบไม่ได้เอาเนี่ย
ใบสันบูดมากอ่ะ
ใบสั่นอย่างเน่า
หอยยัดเลยให้พี่พลอยครบให้มันออกมาให้มันออกมาให้พี่พลอยครบอ่ะป๋าแล้วบังไอ้พลอย
เฮ้ย
โอเค
สวย
ดาวแล้วดาวแล้ว
แม่จ๋า
ครบไม่ได้แล้วบังไอ้บอลไปแล้ว
เพื่อน เพื่อนมันกำลังจะ
แม่จ๋า
ไม่ยอมใจ
ลงมาบนหัว
ให้พี่พลอยโคบ่ประสัน
ใช
ฮะ
เออเอาตังไอ้บอล
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เพื่อนมันอยู่บนหัว
เล่นด้วยต้องมาฟังเล่นห้องในไลฟ์ไดโนเสาร์ครับเล่นกับตี้เหรอไม่ใช่ครับเล่นกับคนดูอ่ะ
ขอบคุณนะ
เปิดหนึ่งที่ครับ
ตีน
บนหัว มันขึ้นว่าบนหัวอยู่ตรงไหนวะ
พายกำลังดูให้ไม่เห็นนะบนหัวนะลงกับพี่แล้ว
เอานี่ไง นี่ตัวเดิมตัวเดิมเอามาเอามาเอามา
ถุงนิ้วพี่ใช้ด้านไหนก็ได้อะ
อย่าให้มันซ้ำพี่อย่าให้มันซ้ำพี่สวย
อุ้ย ลาดแบบคุ้ม
ขอบคุณนะ
พี่สไน
ๆลาดแบบคุ้มๆหมดเมื่อกี้
มีปืนอื่นให้น้องเล่นไหม
ไม่มีเลยจ้า
ไม่มีของเลยเศร้าเลย
ดูนิ้วพี่ใช้ด้านไหม
อยากได้พี่90นะ ถุงนิ้วใช้ได้สองด้านเลยนะคุณดูไอ้สับกลับไปกลับมา
เหมือนกางเกง
สับกลับไปกลับมา
ใช้ได้ทั้งสองด้านอะ
ในปะ
หมายถึง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนกางเกง
อ๋อกลับตะเข็บอะนะ
อันนั้นก็หนักไป อันนั้นควรถอดใส่ตะกร้าแล้วไปซัก
ก
<laughs> เอาเหรอ
ลับตะเข็บเอาอะเหรอ
ไม่กลับด้านเหรอ
ไม่
พาไปถึงแล้วกลับตะเข็บเหรอ
ไม่ได้เล่นกับตี้ครับเล่นกับคนดูนี่แหละคนดู สับตะเข็บ
มันเจ็บนะ
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวพี่จอยบอให้เดี๋ยวพี่จอยบอให้
สับตะเข็บ
มึงยิงกูไอตัวนี้กูจำมึงได้ไม่ใช่ดิไอตัวที่พี่พายิงมันนี่หว่า
เอาประตูวาร์ปมาทำไม
ไม่มีน้อง พี่พายมีแฟนหรือยังโสดครับ
ไม่มีแฟนครับ
เหมือนกันเลยไม่มีแฟนครับ
ไม่มีแฟนครับ
ไม่มีแฟนที่แปลว่าไม่
<laughs>
มีเหมือนกันครับ
ใช่ครับไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่มีเหมือนกันครับ
ขอให้แฟน
ผมไม่มีแฟนครับ
มีส่วน
แต่มี
มีแต่เมีย
ไม่มีแฟนครับมีแต่เมียครับ
ครับ
ครับ
มีแฟนครับไม่รับ เอ้ยไม่มีเมียเอ้ยอะไรวะ
ฮะ
<laughs> อะไรนะ
ฮะ
อะไรมีเมียเป็น
ไม่มี
พี่
แฟนนะ
แฟน
นานะพี่เลิกกับพี่นานายแล้วครับไม่ได้คบกันแล้ว
ต้องบอกว่าไม่มีแฟนเออแต่มีเมียั
สวัสดีคร บ
ถูกละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่
ไม่รับเมียเพิ่มครับแต่รับแฟนเพิ่มครับ
น้องมิว
สมัครตรงไหนเฮียโน
ฮะ
สมัครที่หัวใจเลยครับ
สมัครตรงไหน
มีประกันไหมเฮีย
ฮะประกันมีครับ
มีประกันปะ
ประกันมีครับ
ประกันชั้นหนึ่งครับ
โอนทุกเดือนครับ
มาสายไหมไม่ครับ
เปล่าดู
ต้อง
ครับ
ต้องโอนทุกเดือนครับประกันนี้
6 4 นาที อะไร
เฮียทำให้หน่อย
เกมยังไม่จบ
ยังง่วงนอนหรือเปล่าครับง่วงนอนครับ
แม่
เฮียทำไมไม่ทำให้มันลุกขึ้นมาเลยแล้วเฮียก็ได้คิว
โอ้ยขอบคุณครับ
นั่นแหละที่สิ่งที่พี่ต้องการ
พี่ไผ่เฮียเขาทำอีกแล้ว เขาปล่อยให้มันชุบแล้วหนูก็ไม่ได้คิว
แล้วพี่เห็นมันชุบอยู่ไงพี่ก็รอมันชุบเสร็จแล้วพี่ก็จะยิงซ้ำมัน
เออหนูจะไปกดรายงานช่องเฮีย
สุ่มเจอ อะไรนะพี่พายสุ่มเจอกล้องเกียรติเหรอ ไม่ขึ้นเสียงดัง ไม่ขึ้น
ใครแกล้งพี่ไม่ได้แกล้งสักหน่อยนะเมื่อกี้
ไม่คุยกับเฮียแล้วงอน
โอเคหายงอนแล้วค่อยมาง้อทีหลัง
พี่พายผมมาแล้วผมชื่อโอเพนสวัสดีครับโอเพน
แมว ชื่อน่ารักจังว่าภาระตัวน้อยวะท่าน
เจ๊อย่าเพิ่งอยู่ด้านล่างมีตัว
หลังคาเพียบเลย เอ้าหลังคาตายด้วย
เสียงโคตรดังอ่ะ
ขอบคุณครับเจ๊
นอนแล้วเหรอ
ขอของหน่อย
อืมช่างน่าสงสาร
คนเยอะมากเลยอ่ะ
อะไรนะ ได้เดี๋ยวหนูเปิดเบอร์3ให้ <laughs> เอ้ยดื้อ ตีนขึ้น
หลังคาเต็มเลยแล้ว
โบดพี่พายคบไม่ได้
ไม่มันเจ็บตัวหนึ่งแล้ว
พบศัตรูแล้ว
มันอยู่ด้านล่าง
ช่วยด้วย
สวยพี่
พี่ไฟหนูโดนบนหลังคายิง
ฮะ เดี๋ยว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 
เฮีย
ฮะ
เฮียทำอะไรสักอย่างสิ
กำลังมองอยู่ว่าบนหลังคาอยู่ตรงไหน
หลังคาพีค
อ๋อบนหลังคาพีค
เฮียชุบผมแล้วนะ
หลังคาแม่งยิ่งเยอะอยู่
ซ้ายมี
ไปเลยพี่ไฟ
นั่น
ดาวครับ
สวยเฮียหัวแตกปะ
คิวคูลดาวน์อยู่
มาจอดจนกระสุนจะหมดแล้วก็ยังไม่ตาย
อ่ากูเป็นคนเดียวที่กูไม่มี
อยู่ตราดครับผม
อยู่อุตรดิตถ์ครับผม
อิตรดุษ
ฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใครขี่รถไปไหนวะ
ฮ่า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 
เห็นยังเฮีย
ฮะ
ชุบหนูหน่อยชุบหนูหน่อยชุบหนูหน่อย
อยู่อยู่พีคเยอะแยะเลยเฮีย
ฮ่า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  ลุกไม่ได้
พี่พาไปสตะโกน
ขอบคุณครับ ฮ่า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 
เฮีย
อยู่ภาคตะวันออกครับ
เดี๋ยว อยู่ภาคเหนือครับ
ครึ่งหลอด ใครวาร์ปมา
มีคนวาร์ปมา
หนูโคบเฮียอยู่หนูโคบเฮียอยู่เฮียสบายใจได้
ใช่ไหม
เฮียสบายใจได้หนูโคบเฮียอยู่หนูโคบเฮียอยู่
ชิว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 ๆครับชิวชิว
เฮียมีตัวลงหลังเฮียเฮียมีตัวอยู่กับหนูเฮีย
ไหน
อยู่ระเบียงกับหนูเลยเฮีย
ไปอย่าพึ่งไหนอะ
อยู่กับอยู่
ชุบหนูหน่อย
ชุบ
ชุบหนูหน่อยชุบหนูหน่อย
ชุบ ชุบชุบได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
วิ่ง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 อู้วิ่งอู้ พายอยู่ไหน
ยิงไม่ได้ว่ะพี่พายอยู่บนบ้านกับ
เอ้า พระอยู่กับอยู่บนบ้านต้องขึ้นมาช่วยหนูอ่ะ
อยู่บนบ้านกับพี่พายอ่ะ
ตายยังพาย
หนูไม่มียาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวตัวเดียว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 ขับรถอยู่ขับรถอยู่
ขอบคุณครับ
ขับรถอยู่ขับรถอยู่
เอาเลย เอาเลยเดี๋ยวพี่ยิงยาให้
<laughs> เจอร้อยนัดเจาะจะไปไหนโดน
ยิงยาอยู่ยิงยาอยู่ ยิงยาอยู่ ยิงเข้า20 <laughs> ยิงยาอยู่
ทำไมมันกดออกไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมันต้องรอ
อ้าวพบบททดสอบใครเอาใครกดออกอ่ะ
ไม่เอาออกแล้ว
เอามาอยู่ช่วยกันยิงก่อน
อ้าว ชิบหายแล้วไง
พลอยไปแล้ว
กดออกแล้วกบจะได้คะแนน
เออเออ เออ
เหนื่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่มีร้อยนัดไม่ต้องห่วงแป๊บเดียว
เหนื่อย
มันนั่นนี่แหละ เปลี่ยนหัวแล้ว เปลี่ยนหัวก็เปลี่ยนหัวเถอะร้อยนัดยิงแป๊บเดียว
โอ้ยยืดเฉยๆนะพี่
ฮะ ไม่ต้องตีเลยอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ต้องตีเลยยิงจะตายอยู่แล้วเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
อืม
แทนที่จะช่วยกันยิงให้หัวมันหมด ยืนเต้น มังกรหรือกระดาษทิชชู่